เลาะเบิ่งก่อนนะ
มาเลยไหม
นี่คือข้างในตลาดแก่งกอกเนาะ ก็จะมีของขายหลายสิ่งหลายอย่างแฮง เลาะเบิ่งซื่อๆแล้ว โอ้ย ไปไป <laughs>
กินก่อนกินก่อน กินหยังก่อน
บ่อยากหยัง
กินไหม
ซื้อข้าวโพดบ่ข้าวโพดต้มเนาะ
มันผลไม้นะ
เจ้าอยากใช่บ่
ถามเขาซื้อ
เจ้าอยากก็ซื้อแล้วหยังก็เฮา แนวใดก็ได้เฮาฮะ ต้องห่วงโอ้ทุเรียนก็มีเด้อพี่น้อง